ต่อด้วยบอกกล้าท้อเลยนะครับ
หนักอยู่ครับ ยอมรับว่ามันหนักอยู่ ดิ้นรนบนหนทางสู้ ของคนที่ต้นทุนต่ำ หอบฝันจากบ้านมาไกลแต่สันใจก็เหมือนใจดำใกล้สิถึงก็เที่ยวลมไข้ ซ้ำๆวนๆอย่างนั้น คิดฮอดแต่หน้าแม่ ยามที่ความอ่อนแอมาเย้ยยัน ที่พ่อ มาเข้าฝัน บอกลูกชายเจ้าที่ทำได้ซ้ำนี่บ่ บอกลาท้อถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบาก ที่ทุกข์ที่ยากก็สิบืนสิฝืนไปต่อที่สู้บ่หยุดที่สู้ให้สุดทางฝัน สวรรค์สิบ่รู้ตนแน่บ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้
มึงมาหัวเราะไอ้
เมื่อยอยู่ครับ ยอมรับว่ามันเมื่อยอยู่ เฮ็ดจังใดถ้าเฮาบ่สู้ แล้วไผสิซอยปลดหนี้
เสียงเหลื่อมไปแล้ว
ภาพทั้งบ้านผุดขึ้นมายามใด หัวใจ ก็เต็ม ที่ภาระที่ครอบครัวเรามี ที่ยืนสดยืนสู้กับมัน
รถไฟ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเสียงเริ่มเบิดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ฟอร์จูเนอร์นะ
ฟอร์จูเนอร์
โอ้นานจบเลยเนาะ
เพลงนี้เขากับพระเอกมิวสิกพร้อม
ผู้ใดพระเอกมิวสิก
กำลังเฮ็ดงานนี่เด้
อ๋อมิวสิกโอ้ยมันก็ท่าเลย คิดได้ไงวะเนี่ย
เอาลองต่อลองต่อ
คิดฮอดแต่หน้าแม่ ยามที่ความอ่อนแอมาย้ายยัน ที่พ่อมาเข้าฝัน บอกลูกชายโอที่ทำได้ซ้ำนี่บ
ว่าพี่อนุวัฒน์จริงๆเลย
่
พี่อนุวัฒน์จริง ใช่ไหมเออที่มันเครื่องมันเหมือนจะปาเจโร่เนาะ
จึงบอกลาท้อถ้าแม่และพ่อยังลำบาก สิทุกข์สิยากก็สิบืนสิฝืนไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน ตะวันสิบ่ลุกตนแน่บ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ
เอ๊ะเหมือนพี่บูมเข้ามาดูว่ะ
สิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน
พี่บูมชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ตะวันสิบ่เห็นใจแน่บ่
มาดูว่าพี่บูมเข้ามาดูมึงละ
อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้
เหรอ อืม
ครอบครัวเราต้องยิ้มได้สักที
อยู่ทำเป็นหมอ นั่นแหละใกล้ๆ
ลูกชายคนนี้ขอสัญญา จบแล้วนะครับจบแล้วนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงเพราะมิวสิกนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีพระเอกมิวสิกให้ด้วยนะครับผมครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยน
เสียงเริ่มไปแล้วครับ
5 บาท10
ะ
บาท